นี่ ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
แล้วนะตรงนี้ จากตลอด
บอกก็รอ136อะไรนะ
กระสอบพริก <laughs> พริก 10 กระสอบ
ช่วยจอดอย่าเลยชานนะ ว่าอะไรพริกอะไรนะ
พริก10กระสอบ10กระสอบ
โอ้ชานกันหน่อย โดยสารจะขึ้นยังไงล่ะ
ได้จะอยู่ ตรงสองตู้ที่สอง ตู้ที่สอง
ไหนละพริกอ่ะ
ลงที่ลง
อ๋อลงเหรอ
ไอ้ที่ขึ้นเมื่อกี้ขึ้นสถานีอะไรอ่ะ
ทานลมอ่ะ
ใช่เนี่ยอยู่ตู้ที่สองอะพอที่รถสัมภาระ เนี่ยได้พี่พอดี ใส่ลงอยู่ตู้ที่สองเป็นห้องโถงใหญ่
ใครอ่ะ <laughs> FC มาเว้ย อ้าวสวัสดีครับ
FC ประจำครับผมมาดักถ่ายเลยเนี่ยมาดักถ่ายครับผมนะครับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณมาก
ตัวจริงก็ได้เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยตัวจริง
โอเคโอเค
เอ้ย
แล้วเจอกันครับผม
ดูไลฟ์ไปเช้าออกจากอุบลมาเลยมารอดักถ่าย
อ๋อครับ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 ไงเดี๋ยวพิมพ์เข้าไปด้วยนะว่า
โอเคครับผม
มาทักทายผมจะได้รู้ว่าเฟซอันไหน
ครับผมครับนั่นแหละครับ
ครับครับ โอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโชคดีครับผม
สินค้าโดยสารเรียบร้อยดีครับพี่พกรครับเดินทางครับ
ครับ
ผู้การโดยสารหน้าสถานีเรียบร้อยดีครับ
นอนเฝ้าหอกันแล้วเหรอ
อะไรนะ
กดกิ่งเรียกให้ตื่นพี่ใส่นอนเฝ้าหอกันมีคนกลับกัน เออ นอนได้
ใส่ต้องทำของแจกแล้วมั้งเนี่ย
บุรีรัมย์136ราช19ช้า7นาที
เนี่ย นี่
บุรีรัมย์โอ้ยดูคนดิ
ไปกันหมดแล้ว
ไปยังไงกันหมดแล้วเนี่ย